กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มาที่ทุน290 บาทนะกับเกม Mahjong Ways2 ของเราเหมือนเดิมนะมาจองเวรมาจองกรรมลูกรักของเรานั่นเองมาขออนุญาตไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ ช่วงนี้เอามาทุนมาน้อยนะไม่กล้าเอามาเยอะไม่ใช่อะไรเกลือจัดเลยเกลือชิบหายเลยบางทีบางเวลาเกลือชิบหายแล้ว5มาไม่จังโอ้โหไม่มา พ่อยอดชาย ขอเน้นๆหน่อยพ่อยอดชายโอ้โห2ไอ้2จังหวะนี้3วายแล้วไปเฮ้ย3ไม่ได้ดู5อย่างเยอะเลย โอ้แต่5ไปอยู่ทำมะเขืออะไรอยู่ข้างหลังวะไอ้ห่า โอ้โหมา ยังไง โอ้โหเอ้ พ่อหนุ่ม2ขีดได้ไหลไปจังหวะนี้แล้วฮะไม่มี มาจังหวะนี้แล้ววายเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหแต่ไม่ไหลว่ะ มันไม่สวิสวาร์ทเลยมันไม่สวิสวาร์ทเลยภาษาจีนสิโอ้โห มันไม่สวิสวาร์ทเลยโอ้โหเฮีย200ภาษาจีนอย่างสวยเลยเมื่อกี้ เอ้ย5มาเฮ้ยยัง5โอ้โหมา เดี๋ยวเป็นภาษาจีนสีแดง5มานะ5ไม่ได้ โอ้พ่อยอดชาย มา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะวันนี้ เป็นเพราะฝนไหมฝนตกแล้วเราจะปั่นได้ไหมอย่างงี้ไหมเกี่ยวไหมไอสัตว์ไม่เกี่ยวเหรอไอ้เหี้ย โอ้ยไม่เกี่ยวละไอ้เหี้ยโอ้โห บทมันจะมามันก็มาแล้วจริงนะ บทมันจะไม่มาเลยมึงปั่นแทบตายก็ไม่มา นี่ยังไงเกลือแล้วหนึ่งเกลือเอ้ยไม่เกลือจังหวะนี้2กลม2กลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว3ยังไงไม่มีโอ้โหสลัดผัก หัวดอจริงๆเลยหัวดอจริงๆเอ้าหัวดอโอ้โหเหี้ยเกลือสัตว์ เฮ้ยโอ้โห3อย่างสวยเลยเมื่อกี้ มาวายคู่อย่างงี้แล้วก็5ช่องแรกโอ้โหไม่มา5ก็ได้3ก็ได้ช่องแรกอะ ให้มันไหลไปนะโอ้โหพระเจ้าชาย มา5ขีดไหลไป5ขีดไหลไปจังหวะนี้แล้วภาษาจีนไม่มี โอ้โห ยังไงพระเจ้าชายยังไงพระเจ้าชายจังหวะนี้ไหลอะไร3ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว2ได้ไหลตามไปอีกหนึ่งรอบแล้ว5มีโอ้โห5นะน่าจะ5ขีดอะไม่มา โอ้โห มา 130 บาทก็ยังดี134 บาทโอ้โหสภาพ
二条，
มาสองไม่ได้อีก พ่อยอดชาย
红，
โอ้โหเฮีย2 ขีดนึกว่าจะเข้าอย่างสวยเลยไม่มีเลยโอ้อะไรวะ สภาพ มายังไงแล้วพ่อหนุ่ม มาโอ้โหนึกว่าจะแตกว่าจะขออีกฟองหนึ่ง โอ้โห3ไม่มี เจ็ดครกไอสัตว์เอ้ยโอ้โหดู3มึงแรกเฮียโอ้โห3มึงไม่มาเลยวะ โอ้โหพ่อยอดชายกู สภาพ
一点红，
สี่เหลี่ยมไหมสี่เหลี่ยมไม่ได้ มายังไง 2 3 3 3 3ไอ้3มาจังหวะนี้สี่เหลี่ยมไม่มีโอ้โห3มาหน่อย3มันโอ้โห
二条，
เฮ้ย เอ้ย โอ้โหมาดิพ่อยอดชาย สักทีไหมพ่อยอดชาย เอาหน่อยเถอะไอ้ชายเอ้ยขอร้องล่ะ ดูมึงเกลืออีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหดู เฮ้ย โอ้โห5 รอบเข้าไป มึงจะเกลือทั้ง10 รอบเลยไหมไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหแล้วมึงเพิ่งมาแตกแล้วดูไป
五条，东园一点，
ไหลอะไรต่อ โอ้โหไอ้เหี้ย สภาพไอ้สัตว์ มี10 รอบให้มึงแตกมึงมาแตกรอบสุดท้ายแล้วมึงแตกให้กู20 บาทนี่นะ โอ้โหอย่างเหี้ยเลย
红，
โอ้โห2เออ เกินไปสัตว์โอ้โหมา
五条，
ยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มภาษาจีนโอ้โห เฮ้ยฟองหนึ่งพ่อหนุ่ม ไม่มาเฉยเลย โอ้พ่อจะชายดูฝนตกแล้วกูจะคัดจมูกไว้จัด โอ้โหมา ไอ้หนุ่มมาไอ้หนุ่มมาอีกฟองหนึ่งนี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาอีกฟองหนึ่งนะไอ้หนุ่ม โอ้โห มันเหลืออีกไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ดอกแรกยังไงดอกแรกวัดกันที่ดอกโอ้ดอกแรกไม่แตกว่ะไอ้สัตว์ดอกสองมึงแตกว่ะจังหวะนี้ห้ากลมเลยไหลไปหนึ่งทีแล้ววายังอยู่กับ5 ขีดของเขา เฮ้ย2 ขีด2 ขีดมาเรียบร้อยโอ้โหมาไหลไหลไหล3กับ5เฮ้ย
二条，
เฮ้ย5 ขีด โอ้โห อุ้ยไอ โอ้โหดู5 ขีด5 ขีดขาดอยู่2ไอ้2ช่อง2อ่ะ โอ้โห เฮ้ย5 รอบ มาโอ้โหไม่ไหลอีกอุตส่าห์มีวาย4 รอบยังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย เนี่ย4 รอบแล้ว มาแตกไปจังหวะนี้ไหลไปแล้ววายยังอยู่กับมากลมของเขาแล้ว เฮ้ย2 ขีด อะไรต่อโอ้โหไม่มี โอ้โหพ่อเจ้าชายสภาพ มาอีก3 รอบสุดท้าย โอ้โหเหลือจะเชื่อเหลือเกิน เอ้ย5 ขีดไหลไป5 ขีดได้ไหลไปจังหวะนี้แล้วอะไรต่อโอ้โหเงียบเหงา2 รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังไงพระเจ้าโอ้โหเอ้ยพระเจ้าชายแตกอยู่รอบสุดท้ายแล้ว3 3 3 3โอ้โห3ไม่มีกูสักตัว โอ้โหช่องแรกสภาพ3ไม่มา อู้แต่เอาอยู่เหี้ย โอ้โห ปวดมึงจะแตกมึงแตกเฉยเลยไอ้สัตว์ โอ้ฟรีเกม3เกมมึงมาแตกเกมนี้นะ สภาพ โอ้โหนึกว่ากูจะปั่นไม่ขึ้นแล้วนะวันนี้นะ โอ้โหมันเกลือชี้ผายเลยสภาพโอ้โหพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายกู พอดีกว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม